หายไปไหนวะเนี่ย หาจนทั่วบ้านแล้วยังไม่เจอเลย
นี่คุณทำอะไรอ่ะ ทำไมต้องค้นเข้าของกระจัดกระจายแบบนี้ด้วย
นี่คุณ เห็นกำไรที่ผมซื้อมาเมื่อวานไหมผมหาจนทั่วบ้านแล้วยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
กำไร อ๋อ ไอ้กำไรที่คุณบอกว่าหายากมากอะเหรอ อืม เห็นสิ
โอ้ยค่อยโล่งใจหน่อยผมคิดว่าจะหายไปซะแล้วอยู่ไหนคุณทำมาสิ
ฉันเอาไปขายแล้ว
คุณเอาไปขายแล้ว โอ้ยคุณทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย คุณรู้ไหมกว่าผมจะประมูลกำไรอันนี้มาได้เนี่ยมันยากมากแค่ไหนแล้วอีกอย่างผมก็ติดต่อคนรับซื้อไว้แล้วด้วย
นี่คุณโกรธฉันเหรอ ฉันมากกว่ามั้งที่ต้องโกรธคุณ ไอ้กำไรที่คุณซื้อมา มันเป็นของปลอม ฉันเอาไปเช็คที่ร้านหมดแล้ว โดนหลอกขายแล้วยังไม่รู้ตัวอีก
มันจะของปลอมได้ยังไงคุณผมมีใบรับประกันทุกอย่าง แล้วคุณเอาไปขายได้เท่าไหร่
200
200โอ้ย คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยคุณขายไปได้ไง200กำไรอะนะผมประมูลมาตั้ง50,000เลยนะ ผมว่าคนที่โดนหลอกเป็นคุณมากกว่าแล้ว
50,000เลยเหรอ คุณพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย กำไรเก่าๆนั้นตั้ง50,000คุณไปซื้อมาได้ไง
โอ้ย เรื่องนั้นนะช่างมันก่อนเถอะ เราไปแจ้งความอีแม่ค้า18มงกุฎนั่นก่อน คุณนะคุณ คิดยังไงถึงเอาไปขายโดยที่ไม่ถามผมสักคำเนี่ย
คือว่าฉัน
โชคดีมากเลยที่ประมูลกำไรนี้มาได้
ธันวา นี่คุณไปซื้ออะไรมาอีกแล้ว ฉันบอกไงว่ามันเปลืองเงิน
โถคุณก็นี่ ดูกำไรนี้สิ หายากมากเลยนะคุณถือว่าผมโชคดีมากเลยที่ได้มาเนี่ย
ฉันไม่สนหรอกนะว่ามันจะหายากแค่ไหน แต่ขอร้องเถอะ คุณช่วยหยุดซื้อของพวกนี้สักทีได้ไหม ถ้าวันหนึ่งโดนหลอกขายของปลอมขึ้นมาจะทำยังไง
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลย ผมมาสะสมของพวกนี้มานานแล้วอีกอย่างเนี่ย ผมก็ประมูลจากร้านที่เชื่อถือได้ แถมทางร้านยังออกใบรับประกันให้ด้วยนะ ถ้างั้นเนี่ยผมขอไปเก็บก่อน
ถ้าโดนหลอกขึ้นมา ฉันไม่เอาคุณไว้แน่
ไม่โดนหรอกคุณเชื่อผมสิผมเนี่ยเซียนเก่า
ตามแมปแล้วร้านก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นี่นา เฮ้ย ใช่ร้านนั้นหรือเปล่า
ลูกค้าคนไหนที่มีของเก่าของโบราณ เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ เอามาขายกับร้านเราได้เลยนะคะ รับรองว่าให้ราคาดีแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าฉันนั่งก่อนค่ะ คุณลูกค้าสนใจสินค้าชิ้นไหน สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้ามีสินค้าเก่ามาขาย ทางร้านเราก็ยินดีค่ะ
รบกวนคุณช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ ว่ากำไลเนี้ยเป็นของแท้หรือเปล่า
ได้เลยค่ะ เฮ้ย นี่มันของแท้เลยนี่หว่า แต่ดูท่าทางยายนี่คงไม่รู้เรื่องอะไรหรอก แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิคะ
สรุปแล้ว มันเป็นของแท้ไหมคะ
ของแท้บ้าเลยล่ะ ดูแป๊บเดียวก็รู้แล้ว ของปลอมชัดๆ
ฮะ ของปลอม ฉันว่าแล้วไง กลับไปนะ ฉันจะด่าผัวฉันให้หูดับไปเลย กล้าดีไงซื้อของปลอมมา โง่จริงๆอะ
ใจเย็นๆสิคุณ จะไปโทษผัวคุณก็ไม่ถูก ของแบบนี้มันต้องใช้ประสบการณ์ เอาแบบนี้ละกัน เดี๋ยวฉันจะช่วยซื้อต่อละกัน
ฮะ คุณรับซื้อของปลอมด้วยเหรอคะ
อ๋อ ว่าจะซื้อเอาไปให้หลานฉันใส่เล่นๆอ่ะ
เอาสิคะ แล้วคุณจะซื้อต่อเท่าไหร่
สัก200แล้วกัน
ฮะ แค่200
คุณ นี่มันของปลอมนะ มันก็เหมือนกับของที่ขายหน้าพาหุรัตนั่นแหละ ฉันให้ราคาสูงแล้วนะ200 บาทเนี่ย ตกลงจะขายไหม
โอเค200ก็200เอาวะ อย่างน้อยก็ซื้อกับข้าวได้มื้อนึง ดีกว่าเก็บของปลอมไว้ให้ช้ำใจ
นี่ค่ะ อ๋อ ฉันลืมบอกไปว่าของที่ขายมาแล้วมาซื้อคืนทีหลังไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ลาบก้อนโตหล่นทับอีพลอยแล้ว นี่มันของจริงที่แท้ทรูชัดๆ เอาไปขายต่อคงได้กำไรเหนาะๆเฮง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  เก็บร้านดีกว่า รวยละ
คุณแน่ใจนะว่าเป็นที่เนี่ย ไม่เห็นมีใครเลย
ฉันจำไม่ผิดแน่ๆ เห็นไหมโต๊ะมันยังอยู่อยู่เลย หรือว่ามันหนีไปแล้ว
ก็เพราะว่าคุณคนเดียวอะถ้าคุณไม่เอากำไรผมไปเนี่ยเราก็คงไม่ต้องมาวุ่นวายแบบเนี้ย
ฉันขอโทษนะคุณ ก็ฉันกลัวว่าคุณจะโดนหลอกอ่ะ แต่ไม่คิดว่าจะโดนหลอกซะเอง นั่นไงไอ้โจรที่มันมาหลอกฉัน รีบไปจับมันแล้ว
มาได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยคุณตำรวจครับคุณตำรวจจับมันคุณตำรวจ
โอ๊ยปล่อยดิวะจับฉันทำไม
กำไรกูอยู่ไหนมึงเอาคืนมาเลยนะ
กำไรอะไรวะฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยฉันไม่เห็นรู้จักพวกคุณเลยปล่อยดิวะ
มีเรื่องอะไรกันล่ะครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นมิจฉาชีพค่ะคุณตำรวจ
ไม่จริงนะคะคุณตำรวจพวกเขาเป็นใครฉันยังไม่รู้จักเลย
ก็ผู้หญิงคนนี้สิครับคุณตำรวจเขามาหลอกซื้อกำไรจากแฟนผมไปในราคาถูกทั้งๆที่มันเป็นของแท้พอผมจะมาขอซื้อคืนเนี่ยเขาก็ไม่ยอมนี่ครับใบแจ้งความ
ถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อก็ลองค้นตัวมันสิคะฉันเชื่อว่าของกลางต้องยังอยู่ในตัวมัน
นี่ใช่ไหมครับกำไรของพวกคุณ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่จริงนะคะคุณตำรวจดิฉันโดนใส่ร้ายค่ะอันนี้เป็นกำลังของฉันชัดๆปล่อยสิคะ
คุณตำรวจคะอย่าไปเชื่อมันนะคะกำไรนั่นน่ะเป็นของสามีฉันต่างหาก
แล้วคุณมีหลักฐานหรือเปล่าครับว่ากำไรเนี่ยเป็นของแฟนคุณจริงๆ
เจ้าหลักฐานบ้าบอเลยคุณตำรวจก็บอกอยู่นี่ไงว่ากำลังเป็นของฉัน
คุณตำรวจต้องการหลักฐานใช่ไหมครับ นี่ครับใบเสร็จจากร้านที่ผมซื้อกำไรอันนี้มานะ จะรีบไปไหนล่ะครับ
ปล่อยดิวะ
มิจฉาชีพแบบแกต้องโดนจับเข้าคุกซะให้เข็ด อ่ะแล้วก็ เอา200ของแกคืนไปด้วย ทำเป็นมาพูดดีว่าจะช่วยซื้อ จับมันเลยค่ะคุณตำรวจ
งั้นขอเชิญพวกคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
ค่ะ
ได้ครับคุณตำรวจ
ปล่อยดิวะ ฝากก่อนพวกมึง
ฉันขอโทษนะคุณ ที่ทำให้เป็นเรื่องจนได้คุณจะว่าฉันยังไงก็ได้นะฉันยอมรับผิดทุกอย่างเลย
คุณไม่ต้องขอโทษหรอกผมรู้ว่าที่คุณทำไปก็เพราะว่าหวังดีกับผมไม่อยากให้ผมโดนหลอก แต่ผมว่าคนที่โดนหลอกเนี่ยเป็นคุณมากกว่านะ
นี่คุณยังจะมาล้อฉันอีก
โอเคผมไม่ล้อเล่นแล้วก็ได้เรากลับบ้านกันเถอะตั้งแต่เช้าเนี่ยผมยังไม่ได้กินข้าวเลย มัวแต่วิ่งไล่จับโจรอยู่นั่นแหละ
โอเคงั้นกลับไปฉันจะทำกับข้าวไถ่โทษคุณให้จุกๆไปเลย
ค่ะ พี่กอฟคืนนี้เราไปดูหนังกันเถอะเรื่องตามไม่ไล่หน้าโหดอะพี่เพิ่งเข้าโรงเลยอะฉันไปอ่านรีวิวมานะเขาว่ากันว่าบูกันเลือดสาดเลยอะพี่ ฉันเห็นแล้วอยากไปกับพี่จังเลยอะเวลาที่ฉันตกใจอะจะได้ซบพี่ ถิง เธอแอบอู้งานมาคุยโทรศัพท์กับผู้ชายอีกแล้วนะ นี่มันเวลางาน เธอหัดทำงานให้มันขยันขันแข็งหน่อยสิ ไม่ใช่อู้งานมากินแรงเพื่อนแบบนี้ อ้าว ผู้จัดการ สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ
ผู้จัดการคะ ฉันไม่ได้คุยโทรศัพท์ในเวลางานอย่างที่พี่พลอยบอกนะคะ
อย่ามาโกหกต่อหน้าผู้จัดการนะ ฉันเห็นเต็มสองตา และเนี่ย หลักฐานอยู่ที่มือเธออยู่เลยค่ะ
มือถือเนี่ยมันไม่ใช่ของฉันนะคะ
ถ้ามันไม่ใช่ของเธอ มันอยู่ในมือของเธอ มันจะเป็นของใครล่ะ ผู้จัดการคะ ฉันเห็นถิงวันๆไม่เห็นทำงานอะไรเลยค่ะ เอาแต่แอบเล่นโทรศัพท์ ฉันว่าไล่เธอออกไปเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็เอาเงินเดือนในส่วนของถิง เอามาเพิ่มให้ฉันดีกว่า ส่วนงานในส่วนของถิง เดี๋ยวฉันทำแทนเองค่ะ
พี่พลอย พี่อย่าพูดแบบนั้นนะ
ทำไม รับความจริงไม่ได้เหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องเถียงกัน วันนี้ ผมมามีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ ช่วงนี้สถานการณ์ของร้านเราไม่ค่อยดี บอสก็เลยจะปลดพนักงานออกหนึ่งคน เดี๋ยวเย็นนี้ บอสจะเข้ามาดูเอง ว่าควรปลดใครออก ยังไงตอนเย็นที่บอสมาพวกเธอสองคนก็ตั้งใจทำงานหน่อยแล้วกัน เข้าใจไหม
ค่ะผู้จัดการ
ค่ะผู้จัดการ
คอยดูสิ ฉันจะต้องหาทางกำจัดแกออกไปให้ได้ คนที่จะได้ทำงานต่อไป ต้องเป็นฉันเท่านั้น โอ๊ย นี่แก เดินไม่ดูทางหรือไงฮะ ถ้าเกิดโทรศัพท์ฉันเป็นอะไรขึ้นมา แกรับผิดชอบไหวไหม
แต่ที่ผมเห็นเนี่ย เป็นคุณเองนะครับที่เดินเล่นแต่โทรศัพท์แล้วไม่ยอมดูทางจนมาชนผมเนี่ย
นี่แกอย่ามาพูดจามั่วซั่วนะ แกแหละ เดินไม่ดูตาม้าตาเรือแล้วมาชนฉันเนี่ย
แล้วโทรศัพท์คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับผมจะได้ชดใช้ให้
นี่ดีนะ ที่โทรศัพท์ฉันไม่เป็นอะไร ไม่อย่างนั้นแกไม่มีปัญญาใช้แน่ อุ๊ย อย่าคิดนะ ว่าใช้ iPhone แล้วมันจะดูอวดรวยขึ้นมาได้อะ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย มองก็รู้ของปลอมชัดๆ
นี่ผมกล่าวว่าจะมาเป็นลูกค้าที่นี่สักหน่อยไม่อยากรู้นะครับว่าพนักงานที่นี่เขาต้อนรับลูกค้าแบบนี้
หน้าอย่างแกเนี่ยนะ จะมาเป็นลูกค้า มีปัญญาหรือเปล่าเถอะ จะบอกไว้ก่อนนะ อาหารที่เนี่ย 20-30 บาทไม่มีหรอกนะ
พี่พลอย พี่ไปทำอย่างอื่นเถอะ เดี๋ยวลูกค้าคนนี้ฉันรับเอง
ตามใจเธอเถอะอย่าแต่ฉันบอกไว้ก่อนนะ ถ้ามันกินแล้วไม่มีปัญญาจ่ายขึ้นมา เธอรับผิดชอบด้วย
เชิญคุณลูกค้านั่งโต๊ะนี้ก่อนนะคะ
มาสภาพนี้จะมีปัญญาสั่งอาหารหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเกิดบอสมาเห็นว่าร้านเรารับคนแบบนี้เข้าร้าน คงไม่พอใจแน่ ไม่ได้แหละ เราต้องหาทางไล่มันออกไปจากร้านให้ได้ จะกินอะไรก็รีบสั่งสิ เสียเวลาจริง แต่ฉันบอกไว้ก่อนนะ ถ้าจะสั่งแบบอาหารถูกๆพวกอาหารตามสั่งอะไรแบบเนี้ยเชิญร้านอาหารตามสั่งด้านตรงข้ามได้เลยนะ เพราะว่าร้านของเรามีแต่อาหารแพงๆอ่ะ
พอดีว่าผมเพิ่งมาร้านนี้ครั้งแรกพอมีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ
ไม่มีปัญญากินทำทรงอวดมีเงิน ถิง เดี๋ยวเธอช่วยไปเอาเมนูอาหารให้ลูกค้าท่านนี้หน่อยนะ เผื่อว่าเขาอยากกินอะไรที่มันดูไฮโซกับเขาบ้างอะ
นี่เป็นเมนูของทางร้านเรานะคะ คุณลูกค้าอยากทานอะไรสั่งได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
อุ๊ย ฉันลืมไป ว่าเมนูเป็นภาษาอังกฤษ หน้าอย่างแกคงอ่านไม่ออกอะสิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันแนะนำให้ มันมีรูปอยู่อ่ะ แกแค่จิ้มจิ้มจิ้มไปอ่ะ ไม่มีใครรู้หรอก
งั้นดิฉันขอแนะนำเป็นสเต็กของทางร้านเรานะคะ ร้านเรามีใช้เนื้อสัตว์ส่งตรงจากฟาร์มของเกษตรกร รับรองปลอดภัย แถมยังราดด้วยซอสสูตรพิเศษของทางร้านเราด้วยนะคะ
งั้นผมเอาสเต็กไก่พริกไทยดำที่หนึ่งครับ
อุ๊ย สั่งอาหาร signature ของทางร้านซะด้วย แต่ว่าทางร้านของเราอ่ะขึ้นชื่อเรื่องอาหารสดนะคะ รบกวนลูกค้ารอนานหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องไปจับไก่จากฟาร์มที่สระบุรีมาก่อนนะคะ ถึงจะมาปรุงได้ แต่ถ้ารอไม่ได้อ่ะ รบกวนร้านอาหารตามสั่งฝั่งตรงนู้นได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ทำตามขั้นตอนของทางร้านได้เลยผมรอได้ครับ
สวัสดีครับบอส ไหนบอสบอกว่าจะมาตอนเย็นไม่ใช่เหรอครับ
พอดีว่าผมไปเอารถเข้าศูนย์มาน่ะ ก็เลยผ่านมาทางนี้ ว่าจะแวะหาอะไรกินที่ร้านสักหน่อย
เออบอสคะ เมื่อกี้ที่ฉันพูดมา ฉันล้อเล่นนะคะ พอดีว่าฉันเป็นคนที่มีอารมณ์ขันนะคะ ก็เลยหามุกหยอกเล่นกับลูกค้าไปเรื่อย จะให้รู้สึกเป็นกันเอง อะไรแบบนี้ค่ะ
ผมว่าผมไม่ขำนะครับ คำที่คุณพูดเนี่ยมันทั้งดูถูกเหยียดหยามคนอื่นจะชัด
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับบอส
ก็ผู้หญิงคนนี้นะสิ
อุ๊ย อย่าคิดนะว่าใช้ iPhone แล้วมันจะดูอวดรวยขึ้นมาได้อะ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย มองก็รู้ของปลอมชัดๆ หน้าอย่างแกเนี่ยนะจะมาเป็นลูกค้า มีปัญญาหรือเปล่าเถอะ จะบอกไว้ก่อนนะอาหารที่เนี่ยไม่มีหรอกนะจานละ20-30 บาทอะ จะกินอะไรก็รีบสั่งสิเสียเวลาจริง แต่ฉันบอกไว้ก่อนนะถ้าจะสั่งแบบอาหารถูกๆพวกอาหารตามสั่งอะไรแบบเนี้ยเชิญร้านอาหารตามสั่งด้านตรงข้ามได้เลยนะเพราะว่าร้านของเรามีแต่อาหารแพงๆอ่ะ บอสคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะฉันไม่รู้จริงๆว่าเป็นบอสถ้าฉันรู้ก่อนหน้านี้ฉันจะไม่พูดจาแบบนั้นออกไปแน่นอนค่ะ
คุณเป็นพนักงาน คุณมีสิทธิ์เลือกปฏิบัติกับลูกค้าด้วยเหรอ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหน คุณก็ต้องให้บริการเท่าเทียมกันทุกคนสิ ลูกค้าทุกคนคือคนสำคัญ คนที่แยกแยะไม่ออกแบบคุณเนี่ยไม่ควรมาทำงานบริการด้วยซ้ำ มันทำให้ร้านผมเสียชื่อเสียง ผู้จัดการ ผมว่าคุณคงรู้แล้วนะว่าควรจะคัดใครออก
ครับบอส
งั้นวันนี้ ผมขอตัวกลับก่อน อ๋อ แล้วอย่าลืมแจ้งไปที่ฟาร์มไก่สระบุรีด้วยล่ะ ว่าผมขอยกเลิกออเดอร์ ผมต้องรีบไปทำธุระต่อ
พลอย เดี๋ยวเธอไปเก็บข้าวของแล้วไปเซ็นใบลาออกซะ
ตอบพี่มา ทำไมเมื่อวานถึงไม่ไปเรียน
ใครมาฟ้องพี่อีกล่ะ ฉันก็ไปเรียนทุกวันนั่นแหละ
แกไม่ต้องมาโกหกพี่เลย พี่โทรไปเช็คที่โรงเรียนมาแล้วเขาบอกว่าแกไม่ได้ไปเรียนมา1 อาทิตย์แล้ว
แล้วถ้าพี่รู้อ่ะพี่จะมาถามอีกทำไม
แกยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น พี่ยังพูดไม่จบ แกเห็นไหมว่าพี่เหนื่อยแค่ไหนอุตส่าห์ตากตามหาเงินมาส่งให้แกเรียน ทำไมถึงได้เหลวไหลแบบนี้
ถ้าพี่เหนื่อยขนาดนั้นอ่ะแล้วทำไมต้องยังบังคับให้ฉันไปเรียนอีก ฉันก็ไม่ได้อยากจะไปเรียนหรอกนะไอ้โรงเรียนพิเศษบ้าบออะไรนั่นน่ะเสียเวลาเปล่า
ที่พี่บังคับแกเนี่ย เพราะอยากให้แกเรียนมหาลัยดีๆ พรุ่งนี้กลับไปเรียนเลยนะอย่าให้พี่ต้องพูดมาก
ๆนี่พี่ยังฟังไม่เข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม งั้นพี่ฟังดีๆอีกครั้งนะ ว่าต่อให้พี่จะบังคับฉันยังไงฉันก็ไม่มีวันกลับไปเรียนที่นั่นหรอก
ถิงนั่นแกจะไปไหนอะอย่าเดินหนีพี่แบบนี้นะถิง ถิง
ทะเลาะกับพี่ชามอีกแล้วสิท่า
ฉันละโคตรเบื่อพี่ธันวาเลย ทำไมชอบบังคับให้ฉันทำนู่นทำนี่อยู่เรื่อยเลยก็ไม่รู้
นั่งก่อนนั่งก่อน ที่พี่ชายแกเขาชอบบังคับแกก็เพราะเขาเป็นห่วงแกหรือเปล่ายิ่งแกเป็นน้องสาวคนเดียวของเขาแล้วด้วย ฉันน่ะอยากให้พี่ชายฉันสนใจฉันเหมือนพี่ชายแกบ้างจัง พี่ชายฉันนะแทบจะไม่คุยกับฉันเลยด้วยซ้ำ
แต่ฉันไม่อยากให้เขาต้องมาเหนื่อยแบบนี้ แค่ค่าเทอมที่โรงเรียนมันก็มากพอแล้วอ่ะไหนจะค่าใช้จ่ายในบ้านอีก แล้วยังบังคับให้ฉันไปเรียนพิเศษอีกอ่ะ สู้เอาเวลานั้นอ่ะไปทำงานหาเงินไม่ดีกว่าเหรอ
แล้วที่แกมาทำงานที่นี่พี่ชายแกรู้หรือเปล่า
ถ้าเขารู้นะ มีหวังฉันไม่ได้มาทำงานที่นี่แน่ ฉันก็แค่อยากจะช่วยเขาแบ่งเบาภาระบ้าง ไม่อยากให้เขาต้องทำงานหนักอยู่คนเดียว
ไม่เป็นไรนะไม่ต้องคิดมาก ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยได้บอกได้เลยนะ ไปทำงานกันเถอะ
ขอบคุณนะพลอย
ไปเปลี่ยนเสื้อด้วยนะ รีบมาเชียว
ไปไหนมาอีกแล้วเนี่ย ถึงกลับมาป่านนี้ พี่พูดกับแกอยู่นะไม่ได้ยินเหรอไปทำอะไรมาดึกๆเดินๆทำตัวเลวไหลจริงๆ
พี่จะคิดอะไร พูดอะไร ก็ตามใจพี่เถอะ ทำอะไรของพี่เนี่ยพี่ธันวา
ไปเอามันเยอะขนาดนี้มาจากไหน
ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันไหม พี่เป็นแค่พี่ อย่ามาทำตัวเหมือนพ่อแม่ฉันได้ไหม ตัวเองอะก็ไม่ได้ดีกว่าฉันไม่เท่าไหร่หรอก นี่พี่ตอบฉันเหรอ
ทำไม
พิง แกลืมโทรศัพท์ไว้ที่ร้านฉันก็เลยเอามาให้ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวนะ แกลืมโทรศัพท์ไว้ที่ร้านเหรอ นี่พวกเธอไปทำอะไรกันมาตอบพี่มาเดี๋ยวนี้
พี่อย่าไปว่าพลอยนะพลอยไม่เกี่ยวอะไรด้วย พลอยแกกลับไปก่อนเถอะ
ยังไปไหนไม่ได้เท่านั้นแหละ ตอบพี่มาก่อน ว่าไปเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหนไม่ใช่ว่าไปขโมยของใครเข้ามานะ
เงินนี้ฉันหามาเอง ฉันขอคืนด้วย
อย่ามาโกหกพี่หน่อยเลย เด็กมัธยมอย่างแกเนี่ยจะเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหน
ฉันยืนยันได้ค่ะเงินนี้เป็นของถิง ถิงไม่ได้ไปขโมยของใครมาจริงๆนะคะถิงทำงานหามาด้วยตัวเอง
ไม่ใช่ว่าแกไปทำงานที่ไม่ดีมานะถิง
เออฉันไปทำงานที่ไม่ดีมา ในสายตาพี่อ่ะฉันไม่เคยเป็นคนดีอยู่แล้วนี่
เดี๋ยวก่อนถิงกลับมาคุยกันให้รู้เรื่องถิง
พี่แพรวา ถิงเขาไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีมาจริงๆนะคะเงินที่พี่เห็นก็เป็นเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของถิงจริงๆ พี่ก็น่าจะรู้จักน้องสาวของพี่ดีนะคะ ฉันขอตัวก่อนสวัสดีค่ะ
มาทำอะไรที่นี่นะ
พี่คะ มีอะไรฉันช่วยหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าครับ อ้าว นี่น้องที่เป็นเพื่อนถิงนี่
ใช่ค่ะ อ๋อพี่แอบตามถิงมาเหรอคะอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าถิงเงินมาจากไหน
นี่น้องสาวผมเขามาเป็นพนักงานอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะถิงมาทำงานอยู่ที่นี่ได้สักพักแล้วเงินที่พี่เห็นก็ได้จากการทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่นี่แหละค่ะ เห็นถิงเขาบอกว่าเห็นพี่ชายเขาทำงานหนักอะค่ะก็เลยอยากช่วยแบ่งเบาภาระ
แล้วทำไมถิงถึงไม่บอกเรื่องนี้กับผมเลยล่ะ
เขาคงกลัวว่าถ้าบอกพี่เขาไปแล้วเขาจะไม่ให้ทำอะค่ะ ถิงเขาไม่เหลวไหลอย่างที่พี่คิดเลยนะคะ พี่ไม่ต้องเชื่อที่ฉันพูดก็ได้ลองดูในสิ่งที่ตาพี่เห็น ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ถิง คือพี่มีเรื่องอยากจะคุยด้วย
วันนี้พี่จะด่าฉันเรื่องอะไรอีกล่ะ
พี่ขอโทษ
ขอโทษ พี่ขอโทษฉันเรื่องอะไร
พี่รู้เรื่องที่แกไปทำงานที่คาเฟ่แล้วนะ พี่ขอโทษนะ ที่เอาแต่บังคับแกให้ทำในสิ่งที่พี่ต้องการ โดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของแกเลย แล้วก็ขอโทษที่เอาแต่มองแกในแง่ร้ายด้วย
ฉันรู้นะว่าที่พี่ชอบบังคับฉัน ก็เพราะพี่หวังดีกับฉัน แต่ฉันก็ไม่อยากให้พี่ต้องมาเหนื่อยคนเดียว ฉันโตแล้วนะพี่ อะไรที่ช่วยให้พี่เหนื่อยน้อยลงได้ฉันก็อยากจะช่วย
พี่เข้าใจแล้วแหละ ต่อไปไม่ว่าแกจะทำอะไร พี่จะไม่บังคับแก พี่จะคอยสนับสนุนแกทุกเรื่อง แต่พี่ขออย่างเดียว แกต้องตั้งใจเรียน พี่อยากให้แกเรียนจบสูงๆ จะได้ไม่ต้องมาลำบากแบบพี่ เข้าใจไหม
ฉันก็ต้องขอโทษพี่เหมือนกันที่ฉันพูดจาไม่ดีใส่พี่ แต่ฉันสัญญานะพี่ ว่าฉันจะพยายามสอบเข้ามหาลัยดีๆให้ได้ ไว้ในอนาคตข้างหน้า ฉันขอเป็นคนหาเลี้ยงพี่บ้างนะ
พี่ก็เหลือแต่แกนี่แหละ ที่เป็นความหวังของพี่ ต่อไปถ้าพี่อยากให้แกทำอะไร พี่จะปรึกษาแกก่อนทุกเรื่อง โอเคไหม
อืม มากอดที ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ขอคนละ1แชร์นะคะขอบคุณค่ะ